ช่วงนี้มัน คนเขาก็ บ่ค่อยได้มากัน คันสิมากับพุ่นเด้อเขาลอกเขาพรรษาพุ่น
เออเดี๋ยวผมก็สิมามื้อหลังก็สิมาอีกอยู่มื้อหลังขาดเรือยังก็บอกไว้เดี๋ยวผมสิพาหามา
ฮะ
บอกมื้อหลังผมสิมาอีกอยู่
เออ
อันนี้ผมพาเอาข้าวสารมาก่อนนะเพราะว่ายานปูมีข้าวสารหุงก็เลยพาเอามา
เออนั่นน่ะ เพราะว่ามันจะหมดอีหลี ก็
อันนี้สิเป็นน้ำน้ำหวานเด้อปูดีโดเด้อ
เออนี่
บ่ยานปูพอปูเออเป็นดีโดเด้ออันนั้นอันนี้
อืมอืม
อันนี้สิเป็นแฟบไปไว้ซักผ้าเด้อตัวนี้
เออ
แยกไว้ต่างหากเดี๋ยวปูว่าปูเนี่ยบ่เห็น
อืม บอกว่าเดี๋ยวจะเก็บไว้เห็นบ่จังหวะ
ครับ อ่า
จะเก็บไว้พวกมาม่าก็ตั้งหาก
ปลากระป๋องปลากระป๋องผมไปซื้อบ่ได้ไปซื้ออาหารแห้งมาเดี๋ยวมื้อหลังสิเอาหยังนี่สิซื้อมาถวายมื้อหลัง
อืม
ของกินน่ะ ของฉันน่ะ
ก็ เป็นพวกพริกผงพวกหยังก็ได้พวก พริกอันนี้นะพริก เขา
พริกแมงดามื้อนี้บ่
เออพวกพริกแมงดานี่ละ
ครับครับมื้อนี้บ่ได้ซื้อพริกแมงดามาเด้อมื้อนี้
อืม
เดี๋ยวมื้อหลังมาสิซื้อพริกแมงดามาถวาย
อืม
มื้อนี้ซื้อแต่ปลากระป๋องกับอ่า ปลากระป๋องมาม่าแล้วก็ปลากะปิกะปิ
อืม กะปิบ่ค่อยฉัน
บ่
อืม
อืม
ฉันแล้วมันไอนะ
ครับครับ
อืมแกเราก็ไปฉัน อันนี้มันแล้วมันไอยังขึ้น
แล้วมีมีหญ้า อะไรขายมีบ่
โอ้อยาก กับบ่หลาย
บ่ ไปใช้ยังนี่หมู่
ไปใช้ที่ซื้อมาขายก็พอได้ใช้อยู่
โดครับ อ๋อบ่ได้ใส่อยู่
อืม ได้ใช้อยู่ บ่ทันเสียดอกไปฉาย
สวัสดีนะครับกล่าวสวัสดีทุกท่านนะครับมา
ก็เลย อืม
ทำบุญนะครับวันนี้มาทำบุญกับหลวงปู่ท่านก็ พิการทางสายตานะครับทั้งสองข้างนะ มองไม่เห็นทั้งสองข้างนะครับ เอาเวลาเวลาเอาของมาถวายเราต้องบอกว่าสิ่งนี้คืออันนี้สิ่งนี้คืออันนั้นแยกกันไว้นะครับ
พวกยาพารา
อ่าเวลาถวายของก็ปลากระป๋องก็บอกท่านว่านี่คือปลากระป๋องก็แยกไว้ ผงซักฟอกก็แยกไว้ต่างหากนะครับถ้าเราวางไว้รวมกันทุกท่านจะ แยกไม่ถูกนะครับบ้านไหนคืออาหาร ที่สามารถกินได้อันไหนที่ซักผ้านะครับก็แยกตัวนี้คือแยกกันนะครับแยก อ่าส่วน
อืม
อ่าผมก็แยกบอกแล้ว
พวกแปลแยกเป็นอย่างเป็นอย่าง
อ่าแยก จำไว้ว่านี่คือแอปวางตรงนี้ อ่า สาธุบุญด้วยจ้านี่ก็ข้าวสารนะครับ ข้าวสารก็ประมาณสักโอ้หลายกิโลนะครับยี่สิบสามสิบกิโลวะเนี่ย สี่สิบกิโลว่าข้าวสารสี่สิบกว่าน่ะหนัก ข้าวสารแล้วก็มา มีน้ำ มีหลายอย่างนะครับพริกพวกพริกพวกอะไร พวกเกลือพวกอ่า น้ำปรุงน้ำปลาอาหารแห้งนะครับหลายอย่างเอามาถวายท่านนะครับเดี๋ยวรอบหลังจะมาอีก อาจจะมาอีกรอบนะครับเพราะว่าท่านก็อยู่อยู่รูปเดียวในวัดนะ ท่านก็พิการทางสายตาท่านก็มองไม่เห็น อ่ามูมูมูยาพระลามูยังมีบ่ล่ะครับ ตอนนี้ก็ไปซื้อกำลังไปซื้อไม้กวาดนะครับท่านไม่มีไม้กวาดใช้
เออบางท่านก็บอกให้เพิ่น
นะไม้กวาดที่จะกวาดพื้นไม่มีตอนนี้ก็ให้น้องเขาไปซื้อไม้กวาดมาถวายนะครับตอนนี้ยังไปซื้อไม้กวาดถวาย
ซื้อมาให้ก็ได้ อืม บอกโทรหาผู้ที่ไปให้เอาพารามาให้นำ
พารา
อืม
ยาพาราเป็นบ่
บ่แม่นสิกลับหรอบ่
กลับแล้วแล้วครับอันนี้เดี๋ยวมาหลังผมมาอยู่
เออเออ
มาหลังมาแล้วมูยาแก้ปวดท้องปวดหยังล่ะปู ยาทาน้ำยาทาน้ำขาวมูนี่เนาะ
อืม โอ้ยยาถ่านน้ำขาว
มีบ่ยาแก้ไอมูนี่มีบ่
เออมันขาดแต่ยาแก้ไอล่ะ
อ๋อยาแก้ไอโอเคโอเค
อืม
สาธุบุญด้วยค่ะอนุโมทนาสาธุด้วยกันนะครับคุณแม่
อืม
อ่าเดี๋ยววันหลังผมผมจะมานะครับเผื่อแม่แม่ท่านใดอยากทำบุญกับหลวงปู่นะ
อืม
อ่าเดี๋ยวจะบอกว่าก็บอกท่านใดนะครับผมก็อ่ารวบรวม อ่าสิ่งของจากที่อ่าของผมแล้วก็อันนี้ก็คือรวบรวมของผมมานะครับเนาะ มาไม่ได้บอกบุญนะครับเพราะว่า อ่า ไม่ได้บอกบุญท่านใดเลยเพราะว่ารีบมากลัวท่านไม่มีข้าวสาร อ่าเหมือนกับบุญนำพานะครับหลวงปู่บอกว่าข้าวสารกำลังจะหมดพอดีเลย เพราะว่าท่านก็พิการทางสายตานะครับท่านไปไหนไม่ได้ อ่าพิการทางสายตาท่านก็อยู่รูปเดียวของท่านในวัดนี่แหละ อ่าอยู่รูปเดียวในวัด อ่าท่านก็พิการทางสายตาไปไหนไม่ได้อ่าก็อาศัย ที่ได้ฉันก็คือจาก ญาติโยมที่อ่าท่านรู้จัก แล้วก็เอามาถวายนานๆจะมาทีนะครับ
อืม
ส่วนมากก็จะมีพระสงฆ์องค์เจ้าที่
บางทีก็พวกโยมสุรินทร์มัน
อ่าเป็นลูกศิษย์อ่าส่วนมากก็จะมาทางที่สุรินทร์นะครับทางที่ผมมานั่นแหละ อ่าที่ผมรู้ก็คือ
เออที่อำเภอที่ขอนั่นแหละที่ว่าเป็นญาติกันอยู่นั่น
มีพระนะครับอ่าพระที่อำเภอศรีขอรภูมิที่เป็น อ่าท่านรู้จักหลวงปู่ท่านเคยอุปถากอุปถัมภ์หลวงปู่ท่านก็มา
อืมอำเภอที่ขอนั่นน่ะบอกเป็น
อ่า อยู่ศรีขอท่านก็จะมานะครับท่านก็มาเลยผมก็ถามว่าไปไหนมาท่านบอกว่ามีพระที่อ่าชราแล้วก็พิการทางสายตาอยู่ที่วัดอ่าทางวัดนู้นท่านก็บางนานๆท่านก็บางทีก็ว่างท่านก็จะนำสิ่งของมาให้นะครับ
อืม
เป็นข้าวสารอาหารแห้งเรามาไว้ให้กับหลวงปู่ท่านได้ อ่าฉันแต่ท่านก็เลี้ยงน้องหมาไว้เยอะด้วยนะครับ อ่าน้องหมาจองน้องหมาน้องหมาหมาเนี่ยไม่ไม่ผอมนะอ้วนทุกตัวนะครับอ้วนท้วนสมบูรณ์ทุกตัวเลย ลำบากนะครับอยู่ อ่ารอบก่อนเนี่ยรอบก่อนผมก็ ซื้อถังน้ำนะครับเนาะถังน้ำมาถวาย อ่าดูน้ำที่ท่านใช้นะครับคุณแม่ มีน้ำที่ท่านจะใช้นะครับใช้ไม่ได้นะ ผมบอกว่าน้ำมันขุ่นมากใช้ไม่ได้หรอก ท่านก็บอกว่าอ่าเดี๋ยวจะเอาไว้ลด บริเวณนี้น้ำมันใช้ไม่ได้ว่าน้ำมันขุ่น เป็นเราอะไรใช้ไหมครับถ้าคนตาดี ถ้าคนตาดีนะครับ น้ำนะครับนี่ก็ถังน้ำที่เก็บลำรองรองไว้ให้ท่าน ไว้ใช้ ไว้อาบอ่าสองถังนี้นะครับสองถังนี้ก็ อ่าเดี๋ยวเข้าหน้าฝนแล้วก็น่าจะพอใช้อ่านี่ก็ โอ่งก็มีแค่นี้บริเวณวัดนะครับผุพังหมดแล้ว อ่าสิ่งของผุพังหมดแล้วนะครับ โทรมทรุดโทรมไปตามกาลเวลาหมดแล้วว่าท่านก็ไม่ได้บูรณะสังขรณ์ขึ้นนะปกติบูรณะอ่าไม่ได้บูรณะขึ้น ท่านก็อยู่ตามมีตามเกิดอย่างนี้แหละ วัดนี้ก็เมื่อก่อนก็อ่ามีพระมีอะไรอยู่ เต็มนะครับ นี่ก็หลวงพ่อเจ้าอาวาสท่านมรณภาพลง ก็เหลือท่านอยู่องค์เดียวนะครับรูปเดียว ก็อยู่นี่
อืมเอามานี่เอามานี่เออตรง
มีห้องนงห้องน้ำเมื่อก่อนก็ห้องน้ำก็โอเคทุกอย่างห้องน้ำก็พังหมดแล้ว
ไปก่อนเออ
ก็เหลือห้องน้ำเนี่ยที่ท่านยังสามารถเข้าได้
เออพอได้ปัด
นี่นะครับกุฏิที่ท่านอยู่
ได้กวาดไปเป็นความสะอาดของโยมหลา
นี่ก็ไปซื้ออ่า
ที่ทำ
กวาด
มันก็ปัดกวาดสะอาดจิตใจของโยม
ไม้กวาดมาให้นะครับ อ่าเดี๋ยวผมถอย ปัจจัยไป ก็เลยซื้อนั่นซื้อนี่
พอได้ซื้อนั่น
เมนเมนครับเมนจาก จากบาทตรงนี้ หนึ่งสองสามสี่ห้า หก เจ็ดแปด แปดร้อยยี่สิบ
อืม
ถวายกับปู
เท่าใดก็แล้วแต่บุญกุศล
มันจะมีเศษอยู่นี่เนาะ
อืมเกิดบุญ
แปดร้อยสามสิบ สี่บาทอ่า
อืม
นี่เด้อ
อืม
เงินทำบุญอ่าอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับครูบาอาจารย์ทุกท่านนะ
อืมอืม
สาธุ
มีใบหาร้อยบ่
บ่มีครับปูมีแต่ใบร้อย
เออ
มีจะมีใบร้อยใบยี่สิบเท่านั้นเองใบห้าร้อยก็มีเด้อแล้วก็จะมีเหรียญสิบแล้วก็เหรียญบาทสี่เหรียญ
อืม
เหรียญสิบหนึ่งเหรียญ
อื
<coughs> ครับอ่าตัวนี้จะเป็นใบยี่สิบเด้อ
ม กี่ใบ
ใบยี่สิบจะมีทั้งหมดหกใบ
เออเอาออก
ใบยี่สิบมีทั้งหมด อ่า หกใบอันนั้นจะเป็นใบลอยเด้อตัวนั้น
อืมอืม
อ่านี่ใบยี่สิบตัวนี้เอาไว้ต่างหากยี่สิบนี่ใบยี่สิบต่างหาก
อืม อืมอืมอืม
ใบยี่สิบอยู่ต่างหาก
อืม
อันนั้นก็จะเป็นเงินเหรียญสิบกับเหรียญสี่
อืมอืมพอได้
อ่า
บ่ไว้แต่ค่าไฟค่าหยังแน่อืม
ครับครับ ไว้ค่าไฟค่ายังพอ
อืมเลยเอาไปโชคดีเอาเจริญพร
อ่า ยามลำบาก ไฟค่ายัง
อืม
เดี๋ยวมือล้างขาดยังเนี่ยผมสิซื้อมากมือล้างนั่น
เออแบบบอกละแบบน้ำพวกน้ำพริก
อ่าพริกแห้งเนาะพวกพริกแห้งเนาะ
เออเออ เออพวกน้ำพริกอะไร
เออ พริกแมงดามันน่ะนะตาแดงอะบ่กินเผ็ดบ่ล่ะปู
เออ เออที่เคยซื้อมาถวาย
ครับบ่กินเผ็ดบ่ล่ะบ่กินเผ็ดเป็นบ่กินเผ็ดบ่
บ่
ฉันเผ็ดบ่ล่ะ
บ่เพชรหลายบ่ได้
เผ็ดได้บ่ได้เนาะเขาแล้ว
อืมเท่าแล้ว
อ่าแล้วก็ยาทานน้ำเท้าแก้ปวดท้องยาพารา
บ่ยาทานน้ำขาวมียาแก้ไอ
ยาแก้ไอ
กับยาพารา
ยาแก้ไอยาพารา
อืม แค่นั้นละ
อ่า
ยาพารากับยาแก้ไอกับพวกน้ำพริก ไอ้แมงดาพวกหยังน่ะนะ
อ่าครับได้ครับครับครับ
ที่เอามาละลายน้ำแล้วก็
ครับอ่านั่นแหละไปซื้อนั่นมา
อืม ฉันได้
อ่าแล้วไปซื้อ หมูหมูปลาแห้งปลาหยังบ่ต้องเนาะปลาแห้ง
อืม ปลาแห้ง เออคันมีก็เอามาก็ได้
ฉันอยาก ครับได้ได้ได้
พวกปลาแห้งพวกหยังจังซั่น
ครับครับไหวปูว่าเขาหน้าฝนมันสิยาก
อืมพอได้สันเอาไว้ สัน
ได้ได้
ฮอดเข้าพรรษาอันนี้ก็สันแต่ปลากระป๋องก็
เออ
คิดอยากน้ำพริกน้ำน้ำหยังมันก็
ผมไปหาแล้วบางนึงน้ำพริกมันบ่มีผมก็เลยไปเอา
อืม
อ่ากะปิมาแทน
อืมอืม
ก็เลยว่าเอาเดี๋ยวเอาปลากระป๋องมาก่อนดีกว่าเดี๋ยวจังไดก็ค่อยหาน้ำพริกมาทีหลัง
เออเออ
หลังเอา
เอาเอาเออเอา
ครับสาธุเดี๋ยวผมที่ อ่าขอกลับก่อนครับลากลับก่อนเดี๋ยวมาหลังถึงมาใหม่
เออเอาเจริญพรเจริญ
ครับสาธุครับ
เออ อืม มันมันฮ้อนอืม
แม่นมาหลังถึงมาไหม
อืม
มาหลังถึงมา
จึงว่าโอ้ยดนบ่เห็นมาหาเว้ย
ดวงดีนะผมบ่มีเวลาเลยปู่นี่ผมมีเวลามื้อนี้ได้มีเวลามา
เออเออ อืมอืม
โดนแล้วได้มาหา
เออ
จังหวะพอดีเลยนะครับอ่าข้าวสารหมดนี่ก็
เออ
ไม่กวาดนะครับพอดีพอดีนะครับท่านก็ อ่าภาวนาว่าอธิษฐานว่าจะมีท่านใดเนาะมาเนาะจะได้ซื้อไม้กวาด
เออก็นั่นละ
มาให้กวาด มาให้ใช้เพราะว่าไม้กวาดไม่มีเลย ใช้ได้คุณแม่ดูไม้กวาดท่านนะ พอดีผมมาท่านก็บอกก็เออได้ไฟท่านก็ใช้แค่หลอดเดียวนี่แหละครับไฟนะหลอดเดียวนี่แหละ
อืม
ใช้แค่หลอดเดียว
เป็นบุญแล้วล่ะได้มีไม้กวาด
ก็ได้อนุโมทนาได้สาธุบุญได้ทำบุญก็ถือว่าโอเคคนเรานะครับเนาะ
ปัด
แล้วก็มีก็ทำตามมีตามเกิดอะไรคุณแม่ไม่ได้มีเยอะ ก็ทำเอาแค่เรา นะครับกำลังเรา สาธุบุญสายบุญนะครับ ทุกทุกท่านนะครับอนุโมทนาสาธุบุญด้วยนะครับนี่ก็จะมีสายบุญร่วมบุญกันมานะครับหลายท่านอยู่นะครับ ร่วมบุญกันมาหลายท่าน ของคุณแม่ท่านไม่ประสงค์ออกนามท่านก็ร่วมบุญด้วยนะครับ ท่านก็ร่วมบุญเข้ามาด้วย
อืม
ของคุณแม่หลายท่านร่วมบุญกันเข้ามาด้วยนะครับผมไม่ได้บุญนะคุณแม่ผมบอกบุญท่านใดนะครับ แต่คุณแม่ท่านบอกเออรู้ว่าผมเคยเคยพูดเปรยๆนะท่านก็ว่าเออเดี๋ยวร่วมทำบุญกับควานพง เผื่อคุณแม่ไหนที่อ่าอยากร่วมทำบุญนะครับอ่ากับอ่ารวมกับพระชราพิการก็เรียนเชิญได้เดี๋ยวผมจะบอกบุญนะครับว่า จะได้มีข้าวของเครื่องใช้ว่าจะเข้าหน้าฝนแล้วอ่าเข้าหน้าฝนท่านก็ออกไปไปไหนไม่ได้คือท่านไม่ได้บิณฑบาตอยู่แล้วนะครับ หลวงปู่ไม่ได้บิณฑบาตเพราะว่าท่านสายตามองไม่เห็น อ่าแม้แต่ข้านั้นไม่รู้นะใช้ท่านไม่รู้อ่าเขาข้าวของที่เอามาต้องบอกทุกอย่างว่าอันนี้คือสิ่งนั้นสิ่งนี้ ถ้าเราไม่บอกท่านก็จะไม่รู้นะครับต้องบอกไว้ว่าเอออ่าท่านก็จะแยกแยะเอาไปวางไว้ กราบขอบพระคุณทุกๆท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับกราบขอบพระคุณนะอนุโมทนาสาธุบุญกับทุกท่านนะครับบุญกุศลนี้ก็ขอให้ส่งไปถึงคุณพ่อคุณแม่เอฟ
อืมเอา
ซี ทุกๆท่านนะครับแล้วก็ท่านผู้ใหญ่ใจดีใจบุญทุกๆท่านด้วยนะครับอนุโมทนาสาธุนะครับ
ฟังหน่อย
อ่าก็ขออนุญาตปิดการไลฟ์นะครับกราบขอบพระคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมแล้วก็เข้ามาเป็นกำลังแรงใจนะครับกราบขอบพระคุณนะครับพ่อควานก็ ขออวยพรขอให้คุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ทุกๆท่านแล้วก็ครอบครัวของท่านนะครับ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทอง สมหวังดังใจคิดทุกประการนะครับ มีอายุมั่นขวัญยืนนะครับร่ำร่ำรวยตลอดปีตลอดไปเด้อครับ เด้อเฮงๆนะครับ เฮงๆรวยๆนะครับ ขอให้เฮงๆปู่ผมกลับก่อนเด้อครับ เด้อ โอเคครับอ่าเดี๋ยวผมสิมาใหม่เดี๋ยวผมสิมาใหม่ อ่าเบิ่งก่อนมีหยังขาดพอได้หามาเติมมายังให้ โอเคนะครับพอดีน้องเขามา อ่าวันหยุดน้องเขามาก็ได้อาศัยน้องเขามาพามาทำบุญนะครับ วันนี้กราบขอบพระคุณทุกๆท่านนะครับ อ่าขอให้ทุกๆท่านมีความสุขความเจริญนะครับ อนุโมทนาสาธุบุญกับสายบุญทุกๆท่านด้วยนะครับ ญาติธรรมทุกๆท่านนะครับ อนุโมทนาสาธุนะครับ ขออนุญาตปิดการไลฟ์นะครับ ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ